วัสดีค่ะ วันนี้จะมาอ่านมังงะเรื่องหนานเฟิงยี่กับสีหยู่เหลียงนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ สำนักงานกองบรรณาการ ธิการเกาะใต้ หนานเฟิงยี่ เจ้าคงไม่รู้สินะ ว่าแม่ของเจ้าเคยทำเรื่องสกปรกอะไรเช่นนี้ด้วย สวัสดีคุณหนูตระกูลหนาน จางหยง ข้ามีเรื่องจะรบกวนให้ท่านตีพิมพ์ลงหนังสือพิมพ์ ทำสิ่งนี้ให้ข้าด้วย ข้าจะจ่ายให้ท่านอย่างงาม ได้สิ ข้าจะทำออกมาให้ดีที่สุด รถลาก พาข้าไปคฤหาสน์จอมพลที หนานเฟิงยี่ ในเมื่อเจ้าห่วงแม่ของตัวเอง และตั้งใจที่จะทำร้ายข้า ถ้าจะเล่นอย่างนี้ก็ได้ แล้วอย่ามาโทษข้าก็แล้วกัน อยู่เหลียง ข้าทำเช่นไรดี ท่านถึงจะยอมเชื่อข้า หนานเฟิงยี่ เจ้าสบายดีไหม ถูกมัดอย่างกับสัตว์เช่นนี้ ฮึ หนานชิงชี ต้องมีสักวันที่เจ้าจะทำให้ เจ้า ข้าจะทำให้เจ้าสูญเสียทุกอย่างไป พอดีข้าได้เตรียมของขวัญให้เจ้าและแม่ของเจ้าเรียบร้อยแล้ว หนานชิงชี เจ้ามีลูกเล่นอะไรอีก หากจะกลั่นแกล้งก็ให้มาลงที่ข้า อย่ายุ่งกับแม่ของข้า ไม่งั้นเจ้าจะไม่มีวัน ข้าจะไม่มีวันให้อภัยเจ้า อย่ารีบร้อนไป หลังจากจัดการกับแม่เจ้าแล้ว ข้าก็จะกลับมาเล่นงานเจ้าต่อแน่นอน ยังไงข้าก็เคยพูดไปแล้วว่าไม่อยากให้เจ้าออกจากคฤหาสน์จอมพล ข้ายังอยากให้ท่านพี่อยู่เหลียงเป็นคนฆ่าเจ้าด้วยมือของเขาเอง ก็ไปต่อตอนที่ 20 เลยนะคะ เจ้าค่อยๆอ่านล่ะ มันคืออดีตของแม่เจ้าก่อนที่จะกำเนิดลูกเลี้ยงเช่นเจ้าออกมา ในตอนนั้นแม่ของข้าได้เป็นภรรยาของลุงแก่ๆคนหนึ่ง เพราะเขาเมาและขืนใจแม่ของข้า แล้วใครคือพ่อของข้ากันล่ะ เจ้าคิดดูสิ หากเรื่องราวนี้ถูกเพิ่มเติมอีกสักหน่อย แล้วเอาไปลงในหนังสือพิมพ์ คนทั้งเกาะใต้จะได้รู้ว่าแม่ของเจ้าผ่านเรื่องสกปรกมาแค่ไหน แล้วแม่ของเจ้าจะใช้ชีวิตต่อไปไงดี เจ้าต้องการอะไรกันนะ เจ้าต้องการอะไรกันแน่ แน่นอนข้าต้องการให้แม่ของเจ้าตาย หรือไม่ก็อยู่แบบตายทั้งเป็น หนานเฟิงยี่ เจ้าคิดสภาพที่จะเกิดขึ้นออกแล้วใช่ไหม แล้วท่านพี่ซีเหลียงรู้เรื่องนี้เข้า อย่าหาว่าข้าใจร้ายก็แล้วกัน หนานชิงชี เจ้ามันขี้โกง และชั่วช้าสิ้นดี เจ้าอย่าลืมสิ ที่ท่านแม่ของข้ากระโดดน้ำตาย เป็นเพราะท่านพ่อเปลี่ยนใจไปหาแม่ของเจ้า เจ้าและแม่ของเจ้าก็สกปรกเหมือนกัน ชอบแย่งผู้ชายของคนอื่น พวกเจ้าไม่สมควรที่จะได้ความปราณีใดๆทั้งสิ้น หนานชิงชี ข้าจะฆ่าเจ้า ก็ไปต่อตอนที่ 21 เลยนะคะ เจ้าไม่ต้องเป็นห่วงเฟิงยี่หรอก เป็นห่วงตัวเองก่อนดีกว่าไหม คฤหาสน์หนาน ถังเทียนหย่า เจ้าคงสนุกมากสินะตอนนี้คนทั้งเกาะใต้รู้กันหมดแล้ว ข้าแย่งภรรยาของพี่ชายตัวเอง ข้าไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน เจ้าและลูกสาวของเจ้าได้อับอายคนทั้งเมืองแน่ ปีนั้น ข้า น่าจะฆ่าลูกเลี้ยงที่ติดมาให้ตายไปซะ ทำไมเรื่องราว ของข้าถึงไปอยู่ในหนังสือพิมพ์ได้ ต้องขอบคุณลูกสาวของเจ้าที่ทำให้ฮึดสู้เพื่อเอาทุกอย่างกลับคืนมา เฟิงยี่ นางกล้าคิดที่จะเปิดโปงเรื่องของข้าให้ท่านพี่อยู่เหลียงรู้ ข้าเลยต้องมาเปิดเผยความจริงของแม่เจ้า ที่ถูกเก็บไว้ให้คนอื่นได้รู้บ้าง อย่ามาโทษข้าก็แล้วกัน เพราะเจ้า คิดจะทำร้ายข้าก่อน ก็ไปต่อตอนที่ 22 เลยนะคะ ท่านพ่อ ถ้าจะเก็บนางไว้ ก็มีแต่จะทำให้ตระกูลเราเสียชื่อเสียง ข้าว่าขังนางไว้ ในกรงหมู ให้ทุกคนได้รู้ว่าผู้หญิงคนนี้ไร้ยางอาย ไม่เคารพ ท่านพ่อและปฏิบัติตามกฎของตระกูล ดีไหมเจ้าคะ ไม่นะ ท่านพี่ได้โปรดอย่าขังข้าไว้ในกรงหมูเลยนะเจ้าคะ แล้วสิ่งที่ข้า ฆ่าพี่ชายตัวเองมีเพียงเจ้าเท่านั้นที่รู้ ถ้าข้ากำจัดเจ้าได้ ข้าก็มั่นใจว่าเรื่องนี้ จะถูก เปิดเผยอย่างแน่นอน ถังเทียนหย่าหาก คิดจะโทษใคร ควรโทษลูกสาวของเจ้าเองนะ เพราะนางเป็นคนทำให้เกิดเรื่องเช่นนี้ คฤหาสน์จอมพล ท่านจอมพลจะรู้สึกไหมว่าเขาทำร้ายภรรยาของตัวเองมากเกินไป แต่ถึงยังไงนางก็เป็นภรรยาของ จอมพล ข้าคงเข้าไปยุ่งมากกว่านี้ไม่ได้ แผลบนไหล่ของนางจะติดเชื้อได้หากไม่ได้รับการรักษา ข้าควรเข้าไปเยี่ยมนางสักหน่อย ตั้งแต่เหตุการณ์ ที่สนามแข่งร่างกายของนางยังบอบช้ำไม่หายตอนนี้นางก็ไม่ มีบาดแผลใหม่อีก แถมยังถูกขังอยู่ในห้อง เก็บฟืนไร้คนดูแล นางก็เป็นผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่ง จะทนได้สักแค่ไหน อย่างเจ็บแต่ก็ยังไม่แสดงออกมา ข้ารู้สึกสงสารนางจริงๆ นางบาดเจ็บแล้วมันเกี่ยวกับข้าตรงไหน หากนางยังมีชีวิตอยู่ มันจะเป็นอุปสรรคให้กับซีชิงชีไม่ได้แต่งงานกัน นางคือตัวปัญหา ท่านจอมพล ท่านจะไม่ไปเยี่ยมคุณหนูของตระกูล ไปเยี่ยมคุณหนูหนานเฟิงยี่จริงๆหรอขอรับ ข้าจะเอากล่องปฐมพยาบาลเข้าไปในห้องนางดีไหม เพราะถึงยังไงข้าก็ไม่เข้าไปหานางอยู่ดี
มาต่อตอนที่ 23 เลยค่ะ เจ้าพูดอะไร ทำไมข้าต้องเข้าไปเยี่ยมนางด้วย แต่ว่าท่านให้ข้านำกล่องปฐมพยาบาลมาแล้ว ปัง หนานเฟิงยี่ ทำไมเจ้า ท่านพี่อยู่เหลียง ในที่สุดท่านก็มาเยี่ยมข้า เจ้าอย่าคิดมากไป ข้าแค่เดินผ่านห้องเก็บฟืนพอดี แล้วทำไมเจ้าถึงไปนอนอยู่บนเตียงล่ะ จะแอบหนีไปหาผู้ชายอีกงั้นรึ ข้าไม่เคยชอบออแลนด์ ไม่คิดที่จะสนใจเขาด้วย ท่านพี่เชื่อข้าเถอะนะเจ้าคะ เอกสารเมื่อ 5 ปีก่อน ข้าอุตส่าห์ขโมยมันมาให้ท่านพี่ เจ็บมาก ดูเหมือนแผลที่ไหล่ของข้าจะติดเชื้อเข้าแล้วสินะ เจ้าออกไปก่อน ขอรับ รีบออกไปดีกว่าไม่งั้นข้าจะเห็นภาพที่ไม่ควรเห็น เจ้าบ้าไปแล้วหรือไง เจ้ายังกล้าที่จะถอดเสื้อผ้าตอนที่มีคนอื่นอยู่ด้วยงั้นรึ
ข้าแค่ขยับเสื้อที่เปื้อนเลือดออกจากแผลเพื่อไม่ให้แผลติดเสื้อมากไปกว่านี้ ติดเชื้อมากไปกว่านี้ ท่านพี่ ท่านอาจไม่รู้ว่าข้าต้องดิ้นรนแค่ไหนเพื่อให้ตัวเองมีชีวิตรอด เพื่อปกป้องแม่ของข้า เจ็บจัง เขาทำแผลให้ข้ากับมือ
ก็จบไปแล้วนะคะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะ ถ้าใครค้างก็สามารถไปอ่านก่อนใครได้ที่เพจ Fina มังงะสบายๆนะคะ ขอบคุณที่มารับชมกันค่ะ บ๊ายบาย